ยินดีต้อนรับสู่พุทธสถานภูดานแต้ วัดพุทโธธรรมธโร ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร วัดพุทโธธรรมธโร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางตรัสรู้ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร เป็นที่เคารพสักการะของชาวมุกดาหาร และผู้สัญจรไปมา ตั้งอยู่บนภูที่มีความลาดเอียงประมาณ 20 องศา มีชัยภูมิที่เงียบสงบและงดงาม ก่อตั้งโดยพระเทพสุทธิโมลี โรงเรียนบำรุงพงศ์อุปถัมภ์ ดำริและก่อตั้งโดยพระเทพสุทธิโมลี เนื่องเพราะเห็นว่าญาติธรรมมีความลำบากในการส่งบุตรหลานไปเรียนหนังสือ จึงบริจาคที่ดินของวัด เพื่อก่อสร้างโรงเรียนจำนวน 30 ไร่ พลเอกบุญชัยและคุณหญิงจรัสลักษณ์บำรุงพงศ์ได้ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดหาทุนได้เงินจำนวน 3,500,000 บาท เพื่อซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีกจำนวน 20 ไร่ พร้อมสร้างอาคาร ห้องประชุม บ้านพักครู และถังเก็บน้ำ มอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2521 โดยมีนายสมพรกลิ่นพงษา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในสมัยนั้น เป็นผู้รับมอบ โรงเรียนบำรุงพงศ์อุปถัมภ์เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2521 โดยมีพระเทพสุทธิโมลีเป็นองค์อุปถัมภ์ นายวิทยากิตติพร เป็นผู้บริหารคนแรก นายธงชัยบุตรการเป็นผู้บริหารคนปัจจุบัน ปรัชญาโรงเรียน ทันโตเศโธมนุษย์เสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ คำขวัญโรงเรียน มุ่งมั่นการศึกษา สร้างศรัทธามวลชน ผลงานเป็นเลิศ ประเสริฐด้านคุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบำรุงพงศ์อุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนที่พัฒนาผู้เรียนได้ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นองค์กรแห่งความรู้ที่ชุมชนให้การยอมรับ และได้รับการรับรองจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา จุดเน้นของโรงเรียน ส่งเสริมความมีระเบียบวินัย ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมความถนัดส่วนบุคคล อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักวัฒนธรรมไทย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาตรการเสริม กิจกรรมรักการอ่าน บุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 28 คน บุคลากรอื่นทางการศึกษา 9 คน จำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล จำนวน 101 คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน 272 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษา จำนวน 191 คน รวมจำนวนนักเรียน 564 คน เป็นนักเรียนในเขตบริการ 25.37% เป็นนักเรียนนอกเขตบริการ 74.62% อาคารเรียนและอาคารประกอบ อาคารเรียน 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 2 หลัง บ้านพักครู 4 หลัง ห้องน้ำ 4 หลัง สนามกีฬาประเภทละ 1 สนาม แหล่งเรียนรู้อื่นนอกจากห้องปฏิบัติการ ประกอบไปด้วย สวนป่า สวนธรรม เรือนเพาะชำ แปลงเกษตร และแปลงหมักปุ๋ย แหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา วัดพุทโธธรรมทโร ศูนย์พัฒนาคุณธรรมประจำจังหวัด เทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย ห้องประชุมประจำอำเภอ ภูมิปัญญาตะกร้าสานพลาสติก ภูมิปัญญาดนตรีพื้นบ้าน ภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้าน ด้านการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมข้าราชการครูให้ได้เลื่อนวิทยฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ จำนวน 23 คน จากข้าราชการครูทั้งหมด 28 คน ผลการดำเนินการในรอบปี ด้านวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง โดยแบ่งเป็นระดับอนุบาล 2 เหรียญ ระดับประถมศึกษา 8 เหรียญ ระดับมัธยมศึกษา 5 เหรียญ และได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร แข่งขันในระดับภาค จำนวน 8 รายการ ด้านกีฬา ได้เป็นตัวแทนแข่งขันกีฬาสพฐเกม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 2 รายการ ด้านดนตรีนาฏศิลป์ ได้รับเชิญแสดงโปงลางในชุมชนและท้องถิ่นใกล้เคียง 12 ครั้ง รับเชิญแสดงโปงลางในงานลอยกระทงอำเภอนิคมคำสร้อย ประจำปี 2555 รับเชิญแสดงโปงลางในงานกาชาดจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2555 การศึกษาดูงาน มีคณะมาศึกษาดูงาน ทั้งจากภายในจังหวัดและจากต่างจังหวัดจำนวน 9 ครั้ง ไปศึกษาดูงานนอกสถานที่จำนวน 1 ครั้ง การระดมทรัพยากร ได้รับทุนจากมูลนิธิหลวงปู่พระชัยมงคล จำนวน 120,000 บาท นอกจากนั้นยังได้รับทุนจากต่างประเทศ ได้รับทุนจากคณะศิษย์เก่าโรงเรียนบำรุงพงศ์อุปถัมภ์ ได้รับงบประมาณจากเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย เพื่อสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์ เป็นเงินจำนวน 1,800,000 บาท งานตามนโยบายหน่วยงานบังคับบัญชา น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน จนได้รับคัดเลือกให้ไปแสดงผลงานในโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ งานป้องกันและต่อต้านยาเสพติด นโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ นโยบายตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง 2555 นโยบายการเรียนรู้สู่อาเซียน นโยบายปฏิรูปการศึกษาไทย กิจกรรมดีเด่น 1. โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำระดับยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร 2. โรงเรียนต้นแบบการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้ 3. โรงเรียนศูนย์เครือข่าย โรงเรียนเสริมสร้างคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ปี 2552 ถึงปัจจุบัน 4. ตัวแทนจังหวัดมุกดาหาร แสดงผลงานนักเรียนระดับภาค ที่จังหวัดมหาสารคาม ปี 2554 5. ตัวแทนจังหวัดมุกดาหาร แสดงผลงานนักเรียนระดับภาค ที่จังหวัดชัยภูมิ ปี 2555 6. ตัวแทนจังหวัดมุกดาหาร แสดงผลงานนักเรียนที่เมืองทองธานี ปี 2554 ถึง 2556 7. นักเรียนได้รับเหรียญทองระดับชาติ ปี 2554 8. ตัวแทนสพฐ.แสดงผลงานนักเรียนในงานแถลงนโยบายรัฐบาลครบ 1 ปี เมื่อวันที่ 4 ถึง 7 กันยายน 2555 9. เป็นตัวแทนจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 63 จำนวน 8 รายการ 10. ได้รับรางวัลโล่พระราชทานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย 11. ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแสดงผลงานนักเรียนเมืองหัตถศิลป์ถิ่นโภชนาเมื่อวันที่ 4 ถึง 6 กันยายน 2556 ณ ถนนลูกหลวง เลียบคลองผดุงกรุงเกษม กรุงเทพมหานคร ด้านอาคารสถานที่ จัดแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงไว้อย่างหลากหลาย เช่น ร้านค้าสวัสดิการ ภูมิปัญญาตะกร้าสาน สวนเกษตร ที่สามารถเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนและชุมชนได้เป็นอย่างดี มีการจัดภูมิทัศน์ให้น่าอยู่สวยงาม เน้นความร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีบุคลากรทุกฝ่ายและนักเรียนร่วมกันดูแลรักษา ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนมีการบริหารแบบยึดโรงเรียนเป็นฐาน โดยยึดหลักทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหาร เน้นบ้าน วัด โรงเรียน เป็นสถาบันสำคัญ ให้บริการและให้ความรู้แก่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดของชุมชน ร่วมมือกับชุมชนพัฒนาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นและประเทศชาติ จัดตั้งกองทุนแม่ค้าและศิษย์เก่า สนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน โดยมีผู้บริหารเป็นผู้นำ ให้การส่งเสริมสนับสนุน และดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องทุกขั้นตอน